และรอยระลึก แห่งความรักอันใหญ่หลวง ทรงไว้ชนเพื่อคนทั้งปวงที่ตกข่วงเหวแห่งความบาป เชิญมาเชิญมาเชิญมาอย่าช้า มาเชิญมาเชิญ เชิญมาเชิญมาเชิญมาอย่าช้า เชิญมาหาพระเยซู เขาเอาน้ำสารเป็นมงกุฎสวม บนพระเศียรพระองค์ทรงทนไว้ เขาย่อเย้ยว่าอย่างน่าอับอาย และถมน้ำลายลดใส่พระองค์ นี่แหละรอยละลึก แห่งความรักอันใหญ่หลวง ทรงไว้ชนเพื่อคนทั้งปวงที่ตกข่วงเหวแห่งความบาป เชิญมาเชิญมาเชิญมาอย่าช้า เชิญมาเชิญมาเชิญมาเชิญ เชิญมาเชิญมาเชิญมาอย่าช้า เชิญมาหาพระเยซู พระถูกโบยตีไม่มีเรี่ยวแรง ถูกทวนทิ้นทางน้ำและเลือดไหล พระหัตถ์พระบาทถูกตอกตรึงไว้ จนถึงความตายบนไม้กางเขน นี่แหละรอยละลึก แห่งความรักอันใหญ่หลวง ทรงไว้ช ชนเพื่อคนทั้งปวงที่ตกห่วงเหวแห่งความบาป เชิญมาเชิญมาเชิญมาอย่าช้า เชิญมาเชิญมาเชิญมาเชิญ เชิญมาเชิญมาเชิญมาอย่าช้า เชิญมาหาพระเยซู พี่น้องครับผมอยากจะให้พี่น้องอธิษฐาน ไม่เพียงแต่เราจะขอบคุณพระเจ้าสำนึกในพระคุณของพระองค์ แต่อยากจะให้เราทุกคนตอบสนองถึงพระคุณของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงไถ่เราทั้งหลาย ชดใช้หนี้บาปแทนเราทั้งหลาย รับโทษบาปแทนเราทั้งหลาย เราสมควรอย่างยิ่ง ที่จะกลับมาสู่ น้ำพระทัยของพระองค์ หันชีวิตของเราเข้าหาพระองค์ ปฏิบัติรับใช้พระองค์ เพื่อให้พระองค์ได้ทรงรับเกียรติ ในชีวิตของเรา นั่นเป็นการตอบสนองต่อพระคุณของพระองค์ พระองค์ทรงมีน้ำพระทัยประเสริฐ อยากจะประทานพระคุณซ้อนพระคุณ และให้เราได้รับเกียรติร่วมกับพระองค์ได้รับบำเหน็จในสวรรคสถานจากพระองค์ เพราะความรัก อันใหญ่หลวง ความรักที่มั่นคงดำรงพินิจ ที่พระองค์ทรงมีต่อเรา ขอพระองค์ทรงนำใจเราทั้งหลายกลับมาสู่พระองค์นำชีวิตของเราทั้งหลายกลับมาสู่น้ำพระทัยของพระองค์ ให้เราหันหลัง ให้จากการทำตามใจตัวเรา หันเสียจาก ทางชั่ว และการกระทำที่ชั่ว กลับมาสู่พระองค์ ทำในสิ่งที่พระองค์ทรงพอพระทัย นั่นคือตั้งใจ ที่จะปฏิบัติรับใช้พระองค์ ตามน้ำพระทัยของพระองค์ เพื่อให้พระองค์ได้รับเกียรติ ให้คนอื่นได้รับพร ได้รับความรอด จากพระองค์ผ่านชีวิตของเราทั้งหลาย ขอให้น้ำพระทัยของพระองค์ สำเร็จ และเป็นจริงในชีวิตของเราทุกคน ขอพระองค์ทรงช่วย หันใจ หันชีวิต ของเราที่หมกมุ่น อยู่ในสิ่งไร้สาระ กลับมาสู่ พระองค์ มีความสัมพันธ์ ที่ติดสนิทกับพระองค์ เหมือนกับพิธีนี้ ที่พระองค์ปรารถนาที่จะให้เราทุกคนทำพิธีนี้ ไม่เป็นเพียงแต่การระลึกถึงพระองค์แต่เพื่อให้ทุกคนมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระองค์ โดยสำนึก ในพระคุณความรัก และตอบสนองต่อพระคุณความรักของพระองค์ จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ขอพระเจ้าอวยพรทุกคน